เราก็ต้องเอาสายสัญญาณนี่มามาสลับกัน
อ่ะเราบอกเรื่องปุ่มนี้ด้วย
อย่างปุ่มเนี้ยลูกค้าไอ้ปุ่มสามปุ่มนี่นะถ้าลูกค้าไม่เอาไปใช้ธรรมดาลูกค้าก็ไม่ต้องไปกดมันก็ได้นะก็ใช้แล้วลูกค้าไปไปปรับเบสข้างหน้าเอาไปปรับข้างหน้าเอาว่าเบสมากเบสน้อยข้างหน้าเอาแต่ถ้าลูกค้า เอาไปใช้สี่เอาไปใช้ถ้าลูกค้าต้องการเบสเยอะๆเนี่ยไอ้สองปุ่มเนี่ยมันจะเป็นตั้งความถี่นะลูกบิดสองปุ่มเนี่ยความถี่นี่ก็ซ้ายฝา สมมติว่าความถี่ซ้ายฝาลูกค้าต้อง มี power สองตัวนะลูกค้าเอาตัวนี้ไปทำ sub อย่างเดียวเนี่ยความถี่ตัวนี้เป็นซ้ายฝาพอซ้ายฝาถ้าลูกค้าจะปรับปรับ sub เนี่ยลูกค้าต้องกด ปุ่มบนนะปุ่มบนก็คือบังคับตัวนี้นะได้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 สัญญาณจากตัวนี้ปุ่มล่างก็ได้สัญญาณจากตัวนี้แต่ลูกค้าก็ยังไม่ได้เบสยังไม่ได้เบสที่หนักๆได้เบสที่หนักๆลูกค้าก็ต้องกดปุ่มกลางเข้าไปอีกปุ่มหนึ่งตอนนี้ลูกค้าก็ตั้งความถี่ละ ตั้งความถี่ตั้งความถี่นะอันนี้ก็หมายถึงว่าลูกค้ามี power สองตัวตัวนี้ไปทำ sub bass อย่างเดียวนะ ลูกค้าก็ตั้งความถี่